เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยังว่าวะ
ปลามาจ้ะ
ไหนดูสิ ไหนดูสิ มาดูสิ อันนั้นก็แห่เลยนะ ฝนก็ตก มันจะเกินไปแล้วบ้างนี่ ไปเอาบนใดดิ ฮะ ปลาแม่น้ำดิไอพลอยเมย์ ไปเอาบนไหน ปลานี่แม่น้ำอีหลีเด้อนี่ โอ้ น้ำขึ้นสูงปลาเยอะไง
ฝนจะตกลมแห้ง
โอ้ยสะออนแท้ สุดยอดเลยว่ะ คักอยู่เด้อมาดีๆจากโตนี่ พูดนะเฮเฮนี่มาดีๆว่ะ คนหากับบ้านมาน <laughs> เปียกฝนมาเลย จากโลนี่ว่าไม่สี่ยี่สิบโลบ่ จากโตนะ สิบเก้าตัวยี่สิบตัว โอ้จากโลบุนี่บ่แม่นสิสิบกว่าโลพุ่นเนาะ